ยะถาวาที ตถาการี แปลว่า คนตรงพูดอย่างใดทำอย่างนั้น คนพูดตรงอย่างใดน้ำใจมั่น ทำอย่างนั้นแน่นักสมศักดิ์ศรี พูดคำใดทำนั้น มั่นวาจี มิได้มีผิดเพี้ยนจะเปลี่ยนแปลง วิสัยคนพูดตรงดำรงสัตย์ เป็นสมบัติคิดดีชี้แถลง ไม่ยอมเสียวาจาราคาแพง ก็เพราะแรงสัจจะปฏิญาณ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง3อโลกตอใต้ทุกท่าน วันนี้จะมาแหลงกันถึงเรื่องศาลาโกหก หรือว่าหลาภาษาใต้ เรื่องราวนี้ก็เป็นตำนานของจังหวัดนครศรีธรรมราช ย้อนไปเมื่อครั้งอดีต คนไทยไม่รู้จักคำว่าโกหกโดยตรง เพราะสมัยก่อนถ้าพบใครที่พูดแล้วเชื่อถือไม่ได้ ก็จะกลายเป็นคำติเตียนว่าคนนั้นนั้นเป็นคนมุสา เพราะคนส่วนใหญ่ คนไทยส่วนใหญ่นั้นจะเป็นพุทธบริษัท ยึดหลักศีลห้าเป็นที่ตั้ง โดยคนที่จะแหลงความจริงทำจริงก็จะได้รับการยกย่องจากคนรอบข้าง ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนให้ความเชื่อถือแบบสนิทใจ ว่ากันว่าพระอริยเจ้าที่มีวาจาสิทธิ์พูดแบบไหนก็ได้แบบนั้น ก็เนื่องมาจากท่านยกเว้นการพูดมุสาอย่างเด็ดขาด และถ้าไม่จำเป็นท่านจะไม่พูดพร่ำเพรื่อ เพราะอาจจะเกิดให้พลั้งพลาด จนทำให้แหลงออกมาเป็นวาจาที่ไม่จริงได้ เมื่อบวกกับท่านที่ได้เจริญสมณธรรมอย่างเคร่งครัด ก็เลยเกิดสิ่งมหัศจรรย์ที่กลายเป็นที่มาของคำว่าวาจาสิทธิ์ หากท่านให้พรกับใคร พรนั้นก็จะสำเร็จผลในไม่ช้า เพราะเป็นแบบนี้ท่านจึงไม่กล้าที่จะกล่าวติเตียนผู้หนึ่งผู้ใด เพื่อไม่ให้เขากระทบเกราะตามวาจาของท่านสำหรับเรื่องราววาจาสิทธิ์นี้มีกล่าวไว้ในประวัติพระป่าธุดงค์กรรมฐานใต้หลวงปู่มั่นภูริยโต หลายรูปหลายองค์ ต่างกรรมต่างวาระ ใครที่ว่าสนใจก็สามารถค้นหากันได้ หรือจะติดตามช่องนี้ เดี๋ยวจะมีโอกาสจะเอามาเล่าให้ฟังกัน วันนี้เรามาแหลงถึงเรื่องหลาโกหกนี่ก่อนนะ ศาลาโกหกเนี่ย โดยธรรมชาติมนุษย์เปรียบได้กับเหรียญที่มีสองด้าน หากมีด้านที่งดเว้นจากการมุสา ก็ต้องมีด้านที่ชอบมุสาอยู่ตรงกันข้าม ก็จะพูดเท็จอยู่เรื่องประจำสำหรับคนที่ว่าอยู่ฝั่งมุสานะ ส่วนคำว่าโกหกนั้นมันมาจากไหน ก็มีเรื่องที่กล่าวถึงคำว่าโกหกนี้ก็มาจากเมื่อสมัยก่อน แถวเมืองนครศรีธรรมราช เมื่ออดีตกาล ครั้งที่จังหวัดในประเทศไทยได้เรียกคำว่าเมือง สมัยนั้นมันจังหวัดก็เรียกว่าเมือง จังหวัดนครก็เรียกว่าเมืองคอน เมื่อมีเมืองก็ต้องมีประตูเมือง เพื่อให้ราษฎรใช้เข้าออก สมัยก่อนประตูเมืองก็จะตั้งศาลาไว้ที่หน้าประตูเมือง เพื่อให้คนได้พักรอ เวลาบางทีคนเดินทางมาจากที่อื่น ก็บางทีมาถึงเลยประตูเมืองก็ปิดแล้ว ก็ต้องกล่าวอยู่ที่หลานี้หรือศาลา ศาลาแห่งเนี้ยเป็นที่พักของคนต่างถิ่น หลังจากที่ว่าจัดการภารกิจส่วนตัวเสร็จแล้วก็ก่อนที่จะหลับนอน ก่อนที่จะพักผ่อนก็จะมีการชุมนุม จะมีการชุมนุมคนต่างถิ่นเนี่ย มานั่งแหลงกันที่หลา ก็กลายเป็นศาลาชุมนุมของคนต่างถิ่น ถึงเมื่อคนต่างถิ่นมาพบกันนี่มันก็เป็นเรื่องที่ว่ามีเรื่องเล่า มีการพูดคุยพูดจากัน ก็มีคนหัวใสคนหนึ่ง แกได้เสนอขึ้นมาว่า ให้เราพูดกันแต่เรื่องสนุกสนานขำๆ หรือจะเล่านิทานแบบคิดกันสดๆ หรือนิทานโกหกมาเล่ากัน เพื่อสร้างความสนุก แก้ขัด คือฆ่าเวลา มัวแต่จะมาแหลงกันเรื่องจริงเรื่องเล่าแบบนี้ก็ทำให้เครียด เดี๋ยวจะง่วงนอนกันเปล่าๆ อะไรแบบนี้ ก็เลยคิดขึ้นมา พอหลังจากเรื่องเล่าเรื่องแรกจบลงไป ตกอกตกใจกับกลุ่มคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นมาก ใครที่ว่ามีไหวพริบปฏิภาณเกี่ยวกับการเล่านิทานแบบฉับพลันนะแบบคิดสดๆตรงนั้นก็เล่ากัน ก็ทำให้มีความสุขสนุกสนาน ต่อการรอประตูเปิดในวันถัดไปเพื่อที่จะเข้าเมือง บางที่บางคน จำ ชื่นชอบในเรื่อง นิทานเรื่องนึงที่คนอื่นเขาเล่าให้ฟังแล้วก็จดจำไว้เผื่อครั้งนึงเวลามาชุมนุมหรือว่ามาพักผ่อนที่ศาลาเนียน ก็จะได้เล่าให้เพื่อนคนอื่นฟังต่อสืบต่อกันมา เพราะว่าหลังจากนั้นต่อมาไม่นาน เรื่องศาลาแห่งนี้ก็ถูกตั้งชื่อ เรียกว่า ศาลาโกหก แต่คนก่อนก็ไม่รู้จัก คำว่าโกหกนี่ เนื่องจากภาษา ปากใต้ไม่มีคำนี้อยู่ในพจนานุกรม มีแต่คำว่าขี้หก หรือขี้แท็ด ส่วนคำว่า โกหก จากการบันทึกก็น่าจะ เพี้ยนมาจากคำว่าดูหก เนื่องจากว่าบริเวณ หล้าแห่งเนี้ย บริเวณประตูเข้าเมืองเนี่ย มันจะมีต้นโดอยู่หกต้น ต้นโดนี่ก็คือต้นประดู่ แต่ภาษาใต้ก็จะเรียกว่าต้นโด จะมีอยู่หกต้นพอดี อาจจะเป็นไปได้ว่า คนจะบอกว่า ศาลาดูหก ดูหก ดังนั้นก็เปลี่ยนมาเป็นกูหก ก็กลายเป็นว่าศาลาโกหกตั้งแต่นั้นมา สำหรับเรื่องราว ในการใช้ชีวิตเวลาอยู่ที่หล้านี่ คือเคย นึกเรื่องอะไรมาก็ได้ แต่ว่าขอให้เป็นเรื่องที่ว่า สนุกสนาน บางคนก็จำไปเล่าต่อ จนต่อมาเมื่อครั้งสมเด็จ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ เสนาบดีกระทรวงมหาดไทย เสด็จมาเมืองนครศรีธรรมราช ได้รับสั่งถึงศาลาดูหกนี้ว่า เป็นคนเมืองอื่นที่มาเรียกให้เปลี่ยนไป เป็นศาลาโกหก มาเป็นศาลาขี้หกภาษาบ้านเรา ก็ตั้งชื่อให้ใหม่ว่า สัจจะศาลา พระรัตธรรมมุนี หรือคุณม่วง ศิริรัตน์ เจ้าคุณ วัดโพธิ์ ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของชาวนครศรีธรรมราชในสมัยรัชกาลที่ 5 ได้เขียนกลอน ตามทำนองเพลงบอกของภาคใต้เกี่ยวกับศาลาโกหก ไว้ตอนหนึ่งว่า มีศาลา หน้านารินทร์ พื้นเป็นดินก่อโดยอิฐ หลังคาปิดบังร้อน ตั้งได้ตอนฝน ศาลานี้ มีเป็นหลัก ที่สำนักประชาชน ผู้เดินหนได้หยุดอยู่ ทุกฤดูกาล มีประดู่อยู่หกต้น ซึ่งสูงพ้นแต่หลังคา รอบศาลากิ่งโตใหญ่ แผ่อยู่ไพศาล อยู่ในถิ่นปัจฉิมถนน เป็นที่ชนได้สำราญ แต่ก่อนกาลดึกดำบรรพ์ เป็นสำคัญกล่าว ชาวบ้านนอกออกสำเนียง นิยมเรียกคำสั้นๆ ชอบแกล้งกลั่นพูดห้วนๆ ตัดสำนวนยาว เรียกว่าศาลาโด่หก โดยหยิบยกวัตถุกล่าว เรียกกันเจ้าทั่วทั้งบ้าน มีพยานไป นิยมวัตถุประจักษ์เห็น ตามกาลเป็นก่อนสมัย ใช้เติมทอนหันเห ไปตางเชโก กระบินเมืองเรียกกันอยู่ คือประตู คือประดู่ ว่าโด่ ไม่ใช่เพิ่งโผล่เพิ่งนึก เรียกมาแต่ดำดึก จนต่างด้าวชาวต่างเมือง ไม่รู้เรื่องผสมถิ่น พูดเล่นลิ้นปลายฝีปาก จึงทะลากถลำ เรียกว่าศาลาโกหก ซึ่งแกล้งยกเอาความระยำ ตัดถ้อยคำที่เป็นจริง เปลี่ยนออกทิ้งไป หากมีศาลาโกหกไหม หรือคำคล้ายโด่กับโก เมื่อใครโผล่ขึ้นสักคำ ชวนกันซ้ำใหญ่ ถ้าโด่หกหรือโกหกอย่างที่นึก จะจารึกไว้ทำไม เพราะผู้ใหญ่ปกครองถิ่น ใช่ว่าดินทราย ไม่อาจสร้างซึ่งหลักฐาน ตั้งสำนักงานที่พูดปด ย่อมเสียยศผู้ครองถิ่นไม่รู้สิ้นหาย บุคคลที่ไม่รู้อะไร พูดได้พูดไปตามสบาย เหมือนแกล้งขยายของกิเลสให้ต่างประเทศฟัง ในสมัยแห่งองค์กรมดำรงสถิตที่ เสนาบดีกราบกิจจะ ตามกิระดัง ท่านไม่ชอบพระหฤทัยตามวิถีที่ด่วนฟัง เพราะทรงหวังบำรุงประเทศไปทุกเขตคาม โดยคำโกหกกล่าวหมกหมาก แบ่งเป็นภาคของความชั่ว ไม่ได้กลัวติดถิ่นในแผ่นดินสยาม จึงโปรดเกล้ากรุณาให้เรียกศาลา จัดจนาม สมกับความศิวิไลมีอยู่ในแดน ทำให้หลังคา จารึกไม้เป็นแผ่นป้ายขึ้นมั่นคง โดยดำรงอยู่อย่างอยู่ยืนนาน ด้วย กระดานแผ่น ให้เรียกสัจวาจา ทางปาราไม่ดูแคลน สำหรับเรื่องนิทานโกหกเนี่ยจึงเล่ากันมาเป็นร้อยๆเรื่องพันๆเรื่อง เสียดายไม่มีการบันทึกไว้ คงมีแต่การเล่าต่อยอดกันมา มีตัวอย่างนิทานโกหกเรื่องช้างเหาะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เรื่องมีอยู่ว่าทิดอำเนี่ย บ้านอยู่เชิงเขา มีธุระจะเดินออกไปเข้าเมืองจึงต้องใช้เวลาอ้อมเขาหลายวัน แต่ถ้าหาก มีทางลัดข้ามเขานั้นไปก็จะย่นระยะทางใช้เวลาไม่นานขณะที่กำลังครุ่นคิดอยู่นั้น สายตาทิดอำก็เหลือบไปเห็นช้างพลาย นอนตายกระพองแล้วนะ อยู่เชือกนึงที่กลางชายป่า มีอีแร้งนับร้อยนับพันตัว มารุมจ้อ วานช้าง จ้อตะวันช้างกัน เพื่อมุดเข้าไปกินตับไตไส้พุง ทิดอำเห็นดังนั้นจึงเกิดความคิดขึ้นมา ว่ารอจนแร้งตัวแร้งทั้งหมด มุดเข้าไปในท้องช้าง แล้วก็จะหา เอาตอป่าน เย็บติดกันหลายๆผืนมาปิดรูหั้นไว้ ช่องที่แร้งเข้าอะนะ ปิดไว้ จากนั้นก็ โดดขึ้นหลังช้าง แล้วก็ใช้ ไม้ทุบ พุงช้าง ให้แรงๆ นะ ทุบพุงช้างให้หนัด เพื่อให้แร้ง ในท้องช้างนั้นตกใจ แล้วก็ช่วยกันกระพือปีกพร้อมกัน พาช้างข้ามเหาะไปบนท้องฟ้า ทิดอำก็คอยคัดท้าย ให้ช้างเหาะไปตามทิศทางที่ต้องการ พอถึง ตัวเมือง หรือ ไปถึงที่ว่าจะลงแล้วนั้น ก็ค่อยๆ เปิด ช่องทวารที่ว่า แร้งเข้านั้น ก็ให้แร้งบินออกทีละตัวสองตัวจนสุดท้าย ช้างก็พาทิดอำลงตรงที่ต้องการพอดี แน่นอนครับ เรื่องที่เล่ามาเป็นเรื่องขี้หก ก็คือทำนองแบบนี้นะครับ ที่เขาไปเล่ากันที่ศาลาพักของคนต่างถิ่น ตอนนี้ศาลาดูหกก็ยังตั้งอยู่ที่เดิม แต่สร้างใหม่เป็นศาลาทรงไทย มีป้ายติดชื่อไว้เรียบร้อย ว่าศาลาประดู่หก ณ ปัจจุบันนะครับ ใครที่ว่าสะดวกก็ไปเยี่ยมชมกันได้ ที่นครศรีธรรมราช ศาลาประดู่หกนะ แต่ว่าภาษาใต้ก็คือหลาดูหก ดูนี่คือต้นประดู่ นี่คือเรื่องราวที่เล่ากันมาสำหรับศาลาดูหก แล้วพบกันใหม่เรื่องหน้า ขอบคุณมากมายสำหรับการรับฟัง สวัสดีครับ